ซีรีส์ชีวิตที่ไม่มีใครสอนเรา อี พี สาม ไม่มีเงินเท่ากับไม่มีทางเลือก บางคนบอกว่า เงินไม่สำคัญเท่าความสุข แต่คนที่เคยไม่มีเงินจริงๆ จะรู้ว่าคำพูดนั้นฟังดูหรูเกินไปสำหรับชีวิตบางชีวิต เราไม่ได้อยากรวย เราแค่อยากไม่ต้องกลัว กลัวว่าวันพรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน กลัวว่าจะจ่ายค่าเช่าทันไหม กลัวว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมา จะมีเงินพอให้รักษาตัวหรือเปล่า ไม่มีเงินไม่ได้แปลว่าไม่มีความสามารถ แต่โลกจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเราไม่มีค่า เวลาเราอยากเลือกงานที่รัก โลกจะถามกลับว่า เงินเดือนพอไหม เวลาเราพัก โลกจะบอกว่า ถ้ายังไม่รวยก็อย่าหยุด เวลาเราอยากปฏิเสธ โลกจะเตือนทันทีว่า ถ้าไม่รับจะมีอะไรดีกว่านี้ให้เลือก และสุดท้าย เราไม่ได้เลือกในสิ่งที่อยากเลือก แต่เลือกในสิ่งที่จำเป็นต้องเลือก ไม่ใช่เพราะเราไม่กล้า แต่เพราะเราไม่มีทางเลือกมากพอ ไม่มีเงินทำให้คำว่าความฝัน กลายเป็นของฟุ่มเฟือย ทำให้คำว่าศักดิ์ศรีต้องถูกพับเก็บไว้ก่อน ทำให้คำว่าตัวเองต้องถอยไปอยู่ลำดับสุดท้าย บางครั้งเราไม่ได้ทนเพราะอ่อนแอ แต่ทนเพราะยังต้องอยู่รอด ถ้าคุณกำลังอยู่ในวันที่ต้องยอมในสิ่งที่ไม่อยากยอม ต้องเงียบทั้งที่ในใจอยากตะโกน ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้แพ้ คุณแค่กำลังประคองชีวิตในโลกที่ไม่ได้ใจดีกับทุกคนเท่ากัน และถ้าวันนี้คุณยังไม่มีเงิน ยังไม่มีทางเลือก ยังต้องก้มหน้าเดินต่อ อย่างน้อย ขออย่าเกลียดตัวเอง เพราะคุณกำลังทำดีที่สุดแล้ว ในเงื่อนไขที่คุณมี อี พี ต่อไป เมื่อไม่มีเงิน เราอาจไม่มีทางเลือก แต่คำถามคือ เราจะยอมไม่มีตัวตนไปด้วยไหม